คลิปนี้จะเป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในช่วงปลายเดือนหลังสงกรานต์ไปแล้วจะมีดาวหลายดวงที่ย้ายราศีเข้าสู่ภพอริและภพมรณะ ฉะนั้นขอให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับ หนึ่ง ธาตุไฟ เช่น การถวายหลอดไฟ ถวายค่าไฟฟ้า หรือเติมน้ำมันตะเกียง หรือบริจาคแว่นสายตาก็ได้ค่ะ อ่า แล้วก็ ข้อสอง ทำบุญเกี่ยวกับธาตุน้ำ เช่น บริจาคน้ำดื่ม น้ำใช้ หรือบริจาคแท้งน้ำ หรือบริจาคค่าน้ำประปา หรือร่วมสร้างห้องน้ำ หรือทำความสะอาดห้องน้ำตามวัดวาอาราม หรือมีน้ำใจกับ ทุกๆคนนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ต่อไปข้อสาม ให้ทำบุญเกี่ยวกับศาสนา เช่น ร่วมสร้างวัดวาอาราม ถือศีลปฏิบัติธรรม บริจาคเงินให้โรงพยาบาลสงฆ์ ถวายพระพุทธรูปปรางสมาธิของวันพฤหัส ให้เขียนชื่อที่อยู่ เอ่อ เขียนชื่อสกุลของเรานะคะ ไว้ใต้ฐานพระแล้วนำไปถวายสังฆทานที่วัด หรือจะใส่บาตรทุกๆวันพฤหัสก็ได้ หรือจะใส่บาตรให้ครบ สิบเก้า วันติดต่อกันโดยไม่ให้ขาด หรือจะชำระหนี้สงฆ์ แล้วก็จะไถ่ชีวิตสัตว์ หรือจะปล่อยปลาให้เกินอายุของท่านก็ได้นะคะ และข้อที่สี่ให้ทำบุญเกี่ยวกับการตาย เช่น บริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ หรือไปช่วยงานศพ ให้ท่านทำตามเท่าที่ท่านจะสามารถทำได้นะคะ เพราะบุญกุศลส่วนนี้จะส่งเสริมและหนุนนำดวงชะตาของท่านให้สำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้น และจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลและอุปสรรคให้หลุดพ้นไปโดยเร็วยิ่งขึ้น ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ท่านประสบความสุขความสำเร็จด้านการเงินการงานการศึกษา ความรักและครอบครัวด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ